ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
แม่อะ
ให้เจ้าใส่เสื้อผ้าตัวเก่านี่หลายมื้อแล้วนี่เจ้าบ่ได้อาบน้ำจักมื้อแล้วตั้งแต่หนาวมานี่
3 มื้อ
3 มื้อ
แม่น
โอ้ยสมพอหลักคุณยางกายน่ะเหม็นปานแห้งแหม
มันไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
ไหน ไหนล่ะพ่อบอกให้ไปซื้อเอ็ม100 ขวดอ่ะ
หนูไม่ได้ซื้อมาพ่อ
เอ้าทำไมไม่ซื้อมาให้พ่อล่ะ
ร้านค้าป้าสีบอกว่ามีไม่ถึง100 ขวด หนูก็เลยไม่ได้ซื้อมาพ่อ
มันเข้าใจยังผิดอยู่บ่วะ
งั้นพ่อก็ไปหาซื้อเอาเองละกัน
เฮ้ย เบิดคำสิบอกครับ
พ่อพ่อ
อะไรหรอก
พ่อใส่ชุดตัวเดิมเนี่ย ตั้งแต่หนาวมาพ่อไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้ว
2 วันเองลูก
เอ๊ะ ทำไมพ่อเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะแล้วพวกเองอ่ะ
อาทิตย์เดียวเองพ่อ
เฮ้ย หมดคำสิบอกว่าเนาว่าบูดว่าหรอบ่
อ้าย มันคือทั้งกินทั้งเล่นแท้เดี๋ยวนี้ ปานเด็กน้อยเอาโลดแหม แม่นบ่มีความคิด เจ้าห่านี่
หญิง
อิหยังเดี๋ยวนี้
ตัวเมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแล้วเนาะ
กดเอาเด้อ ตั้งมือหนึ่งสิเป็นของเฮาดอก
มึงว่ามาจั่งซี้มาหลายปีแล้ว มื้อใดล่ะ หนีไกล
เฮ้ย
อ้าย
ไม่ยัง
จักมื้อแล้วนี่
อาทิตย์หนึ่ง
น้ำบ่อาบอะนะ
แมน
โอ้ยบักผากยำยางมึงเอ้ย
อากาศหนาวอาจติดลบ แต่ถ้าได้คบเราอาจจะติดใจ
จะแม่นผู้เป็นตาคม นิสัยได้พอคัก
เย้
<laughs>
บาปกูเนาะบาปเลย หญิง
อิหยังเดี๋ยวนี้
จะปิ้งยัง
กินขนมปัง
ปิ้งขนมปัง
แม่น
โอ้ยไปตาแซ่บแต่ปิ้งไม่กินนะ ให้อ้ายบ่
ปิ้งให้มา
เฮ้ย
อ้าย
เนี่ย
เจ้าเบิ่งบิลอีหยังเลยนี่
บิลค่าน้ำ
เท่าใดนี่ขึ้นหรือลงนี่
โอ้ยลดยังวะ
ลดบ่
ถือครั้งยังวะโอ้ยดีครั้งยังวะ
บ่ถือจั่งใดมึงบ่เคยอาบน้ำนะ อ้าย
ไม่ยัง
มึงมานั่งซกมกอิหยังอยู่นี่ อึดเวียกอึดงานเฮ็ดปานนั้นบ่
อ้าวตัวที่อ้ายเฮ็ดหยัง
สันไลอยู่ข้างโอ่งพุ่น
สไลด์อยู่ข้างอง
แม่นบ่ต้องให้บอกว่ามึงมาแนมหน้าอีก เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรไปชา
หนูจับฉลากปีใหม่ได้ขนมเยอะแยะเลย พ่อจะกินไหม ถ้าพ่อไม่กินหนูให้หมานะพ่อ
เอ้ยกูไปเต้นเลยว่าหยังอยู่ เอามาใช่ไหม
เดวิดเดวิด
ไม่ยัง
จะกินอีหยังเลยนี่
กินนม
กินนม
แมน
นายยังเจ้านะกินนม เฮ้ย แห้งมึงเอ้ย เดวิดเดวิด
ไม่ยังอ่ะ
ระหว่างดาวกับเดือนนี่เจ้าสิเลือกอีหยัง
ระวังดาวกับเดือน
แมน
แล้วก็เลือกเดือนแล้วมันงามนะ
แน
เออเอ้าไม่ยังอ่ะ
่ มันคือบ่เลือกกู
เอา เฮ้ย
นอนนอกเริ่มมึงมาแรง
เฮ้ย